สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาฟาร์มเวลแปดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ จะเป็นยังไง ไปดู ไปไปดูดีกว่า ฟาร์มแล้วกัน ขอเมม ขอญาตเมม ขอญาตเมม ขอญาตเมมเลย วันนี้มีคนมาช่วยสองคน คือกัปตันแล้วก็ใครว่าเนทเนทแล้วเองจะลาดคิวกันทำไมล่ะ อยากได้มังกรเว้ย อยากได้มังกร ขาย control ยี่สิบครับ บอกไว้เลย วันนี้เราจะไม่ได้อยู่กันใน map Steal a Brainrot เพราะว่ามันจะโดนลบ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  เราก็เลยมาเล่น Blox Fruits กันแทน เพราะว่า Steal a Brainrot มันจะโดนลบ ใช่ไหมคนดู เมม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  ผมว่าไปฟาร์ม ผมว่ามันต้องมีการแบ่งซีรีส์ด้วยเพราะมันฟาร์มยากเกิน Blox Fruits เนี่ย ถึงแปดร้อยห้าสิบมันก็อาจจะยังอ่ะ ไหนวะ ขอดูหน่อยดิบอสจิรามี่ต้อง เออใช่แปดร้อยห้าสิบสู้บอสจิรามี่ได้ งั้นเราก็ไปดูต่อดีกว่าว่ะโอ้ยติด อือ มา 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 ต่อดีกว่า เออ มา มาดิ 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 เมมละ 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 โอ้ อะไรวะเนะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น โอเค เวลแปดร้อย เจ็ด แล้ว สินะ เวลแปดร้อยเจ็ดแล้วสินะ ต่อดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ มันต้องเป็นสอง อี พี ผมว่าต้องสอง อี พี แหละ เออ เอาเป็นสวานอันนี้แล้วกัน เจ็ดร้อยยี่สิบเด้อ ส่วนใครที่ยังไม่มีเบนลอดโฮโลหรือสีบ้านสวยๆสามารถแวะไปดูได้ที่ Casper Shop เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ ไปฟังกันต่อดีกว่า ไปไปปุ๊บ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  อายุ มาเร็วมาเร็วมาอุ้ยเดือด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 ดูเดือดเลือดผ้าเอาดิ ผมยังไม่รู้เลยผมจะเล่นถึงเวลเท่าไหร่ดีน่ะ เพราะว่ามันเวลขึ้นช้ามากเลย อี เอ็กซ์ พี ก็ กำลังจะหมดและผมยังโดนบิด ผลมาอีกอ่ะ <coughs> ไม่ใช่ดิโดนบิดตังค์มาอีกอ่ะผมลืมผมไม่ได้ลืมกลางผมเห็นเขา แม่งเห็นเฟซมีตัวตนก็นึกว่าไม่บิดอ่ะ แต่ที่ไหนได้แม่งบิดผมไปเลยอ่ะโอ้โห จบเลย ต่อเลยกว่าเนาะ ไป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  ต้องแปดร้อยยี่สิบไปได้เว้ยวันเนี้ย คือแบบคือแบบคือแบบเออเออเออขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ช่วยนะครับน้องชาย ไฟมันร้อนไฟมันแรง ใครมา ไปไปไป ตอนกว่า โอเคโคตรเร็วอ่ะโคตรเร็วอ่ะคนนี้ช่วยผมโคตรเร็วอ่ะ โคตรเร็วนะไม่ใช่โคตรเร็ว โคตรเร็วโคตรเร็วโคตรเร็ว รอเรือสะกดอ่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อ ปึ๊บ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  ฉันสอกันนาสองเบฉันนี้ ทำไมแดงแดง ผมจะทำให้รหัสนี้ผมเวลตันให้ได้ คิดว่าผมจะทำได้ไหมคนดู ถ้าทำถ้าคิดว่าทำได้ กดไลค์เลย โอเค เจ็ดร้อยสิบสี่ เสียงคีย์บอร์ดดังไหมคนดูน่าจะดังแหละ ไป ฮะ เล่นแบบนี้สองปีเวลตัน เออฮะแล้วใครรับตัวไปวะ หัวเมื่อกี้ท่าอะไรวะน่ะ อีผมเห็นท่าอะไรแปลกๆนะ เนี่ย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 เอ้ย แล้วคนนี้ก็ยังช่วยผมอยู่เหมือนเดิมเขายังไม่หนี ปุ๊บ นี่ปะเออ ได้ โอเคต่อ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  อืมใครวะหน้า ต่อไปเลย ต่อไปต่อไปต่อไปเลยต่อไปเลย รับ quest ก่อน เฮ้ยรับผิด quest ที่ รับผิด quest อึบอันนี้ใช่ปะ อันนี้ใช่ปะ เอ้ยกดไม่ได้เออเอ้ยคอมผมบ้าช่วยผมด้วยอ๋อกดได้แล้ว เอออย่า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  ปุ๊บปุ๊บ เราเยอะใกล้แล้วแปดร้อยยี่สิบแล้ว เย้ ฮะฮะไหนวะ ไหนตัววะ แล้วใครมันลาดคิววะนะ ในที่สุด เป็นร้อยสิบเก้าเป็นร้อยสิบเก้า ใกล้จะเป็นร้อยยี่สิบแล้วคนดู อีกนิดเดียว อืม อ่ะแฮม ใกล้จะแปดร้อยยี่สิบแล้วสินะ แต่เสียงคีย์บอร์ดยังก็ยังดังเหมือนเดิมอะถึงใกล้จะแปดร้อยยี่สิบก็เหอะเสียงคีย์บอร์ดก็ยังดังเหมือนเดิม ไปต่อต่อต่อ เสียงคีย์บอร์ดโคตรดังเลยคนดู โอ้ยเอาเอาเอากดตีไม่ได้ พร้อมแล้ว เย้ แปดร้อยยี่สิบแล้วโว้ย เย้ในที่สุดแล้วก็แปดร้อยยี่สิบไปแล้วคนดู เป็นไงคนดูคลิปนี้สนุกไหม ถ้าสนุกติดกดติดตามไปเลยไปแล้วครับบายบายเจอกันคลิปหน้า